สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire วันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของฟรีหรือว่าจะเป็นของอะไรต่างๆนานานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องปักธงนะครับก็ หลายๆคนยังถามเข้ามานะครับว่าพี่ ปักธงเนี่ยมันแข่งอะไรยังไงนับคะแนนยังไงแล้วต้องได้อะไรของรางวัลยังไงนะครับหลายๆคนถามเข้ามาเนาะก็มีประโยชน์นะครับสำหรับคำถามแต่ละอย่างต่อไปจากนี้นะครับเนาะเดี๋ยวก็จะบอกให้นะครับว่าเป็นอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะบอกให้นะครับว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่บอมขออนุญาตไปสุ่มกิจกรรมใหม่กันก่อนนะครับซึ่งวันนี้เป็นกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นปืน Desert ใหม่นะครับอ่านะครับตัวนี้เลยนะครับก็เป็น skin ปืนใหม่นะครับเป็น skin ปืนปลานะครับช่วงนี้มันจะเป็นกิจกรรมคล้ายๆประมาณนี้แหละนะครับทุกคนเนาะให้เราแบบว่าติ๊กออกนะครับสองอย่าง อ่าหมวเหมาทั้งตู้เนี่ยถูกมากๆนะครับทุกคนดูดินะครับอ่าแล้วก็สุ่มครบนะครับอ่าเราก็จะได้ ice wall นะครับสุ่มครบห้าครั้งอ่า ice wall ตัวนี้เลย ice wall แบบว่าประตูห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ถามว่าดีไหมก็ ตอบได้ว่าดีมากๆครับอ่าตัวนี้คือแบบดีเลยนะครับเนาะก็สุ่มเลยครับมาเดี๋ยวผมขออนุญาตจดเพชรไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อว่าไม่หมดตู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆคนถามว่าเฮ้ยแล้วพี่หมดเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสามห้านะครับไปครับเก้าเพชรแรกครับออกเลยเปล่า โอ้โหถ้าออกเลยนี่คือดวงดีมากเลยนะครับคนดูออกเปล่า โอ้โหห้าเก้าออกเปล่า ปึ๊บโอ้โหห้าเก้าเก้าออกเปล่า ไม่ออกครับออกเปล่า ออกเปล่า ไม่ออกคนดู ขอกับขอไม่หมดตู้ได้ปะสวยมาโอ้โหไม่หมดตู้คนดู อุ้ยใช้ได้นะครับไม่หมดครับไม่หมดก็ยินดีเลยครับ เกินไปครับคนดูไม่หมดจริงนะเนี่ยนะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับ Desert Deagle ไม่หมดตู้ด้วยจริงๆนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับทุกคนหมดไม่ถึงไม่ถึงพันเพชรนะครับนี่เป็น Desert นะครับ ตัวนี้นะครับก็ความสามารถก็คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกับตัวนี้นะครับเป็นความสามารถก็คล้ายๆกันนะครับเป็น magazine หนึ่งแล้วก็นี่เลยครับ reload ปะไม่ใช่ reload นะครับอ่าตัวนี้นะครับก็ดีเลยนะครับแล้วก็ ใช้ได้นะครับอันนี้เป็น damage นะครับแล้วก็เป็นระยะเนาะอ่าระยะสองนะครับ อันนี้เป็นระยะสองนะครับอ่านี่ก็ magazine นะครับแบบโอ้โหดีเลยก็ถือว่าโอเคนะคนดูเนาะ ก็ยิงไวหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะครับยิงไวเนาะเออนะครับก็สามารถถือได้หน้าล็อบบี้นะครับนะเป็นไง นี่ปืนป่านะครับคนดูนะครับโอ้โห โคตรเท่เลยนะปืนป่านะครับ จังเจ๋ว อย่างแจ๋วเลยนะเจ๋งแจ๋วเลยนะบางคนนะครับโอ้โหเจ๋งแจ๋วเลยนะครับอ่ะประมาณนี้ครับทุกคนยืนหน้าล็อบบี้ได้นะครับอ่าเท่ๆเลยเนาะแล้วก็มาเดี๋ยวผมจะมาเจาะตรงนี้ให้นะครับสำหรับปักธงนะครับหลายคนถามเราจะอธิบายตรงนี้ให้แบบละเอียดละเอียดแล้วกันนะครับก็ ตรงๆเลยนะครับก็อ่านตรงนี้ได้นะครับ Battle Royale นะครับก็คือโหมดโดดร่มนะฮะเราจะเล่นโหมดโดดร่มนะครับมีเพื่อนหรือว่ามีทีมนะครับทั้งหมด สี่ถึงหก คนนะครับเราจะถามว่าเฮ้ยเล่นทั้งหกคนเลยเหรอพี่บอมใช่ครับแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกใครลงมาเล่นแบบว่าสร้างทีมสมมติว่า มันถึงเวลาปุ๊บใช่ป่ะมันก็จะมีแบบว่าเนี่ยเข้าเกมปุ๊บเข้ามาหน้านี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับแล้วก็กดสตาร์ทนี่ปุ๊บสตาร์ทปุ๊บมันก็จะเป็นแบบว่าลิงก์มาหน้าแบบนี้เลยคล้ายๆ rank นะครับปุ๊บ แล้วเราก็มันจะเชิญแบบว่าล็อกให้นะครับเชิญแบบว่าได้แค่แบบว่าทีมเรานะครับเราก็เชิญเข้ามาตี้มาเรามีหกคนเชิญใครก็ได้มานะครับอ่าแล้วแต่เรานะครับว่า เราจะแบบว่า อันนี้ยังไงนะครับผมเนาะแบบว่า จะเลือกใครอะไรอย่างนี้นะครับลงมาได้หมดเลยนะครับจะเป็นแบบว่าแข่งห้าแมตช์นะครับอ่านะครับแข่งห้าแมตช์นะครับแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกใครนะครับอ่าแล้วก็ มันจะนับสามเกมที่ดีที่สุดนะครับคะแนนสามเกมที่ดีที่สุดเดี๋ยวคะแนนมันจะเจาะให้นะครับแล้วก็ skin ปืนจะไม่มี stack นะครับในการแข่งนะครับก็ดีมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็รางวัลนะครับเดี๋ยวขอพูดถึงรางวัลนะครับรางวัลเนี่ยนะครับก็ดูตรงนี้ได้นะครับรางวัลเนี่ยที่หนึ่งนะครับที่หนึ่งเลยนะจะได้ สามพัน บัตรห้าใบปักธงสามสิบวันแล้วก็เป็นคูปองห้าใบนะครับแล้วก็รางวัลที่สอง สองพัน เพชรสี่ใบปักธงสามสิบเหมือนกันนะครับแล้วก็สี่ใบนะครับเป็น อีโว เนาะที่สามได้ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็เป็นทางด้านคูปองปืนนะครับสามใบแล้วก็เป็นทางปักธงสามสิบวันเหมือนกันนะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยได้สามสิบวันนะครับแล้วก็ที่สี่ถึงที่ร้อยนะครับจะได้ห้าร้อยนะครับแล้วก็ สองใบอย่างละสองใบ อีโว กับคูปองปืนนะครับแล้วก็ปักธงสิบสี่วันนะครับแล้วก็ที่หนึ่งร้อยหนึ่งถึง หนึ่งพัน นะครับสิบเพชรแล้วก็คูปองปืนอย่างละใบนะครับแล้วถามว่าการนับคะแนนเนี่ยมันนับยังไงนะครับจากที่พี่ปอม เคยแบบว่าดูมานะครับทุกคนก็มาดูหน้าเพจก็ได้นะครับเนี่ย เขาก็บอกอยู่นะครับเนี่ยเห็นปะเขาก็จะบอกนะครับตามนี้เลยนะครับผู้แข่งขันจะได้เล่นสูงสุดห้าเกมคะแนนจะรวมจากสามเกมที่ดีที่สุดหนึ่งร้อยทีมแรกที่มีคะแนนสูงสุดรับไปเลยปักธงแคนใหม่นะครับอ่าแล้วก็คนดูก็จะถามว่าเอ้า แล้วนับคะแนนยังไงนะครับการนับคะแนนเนี่ยพี่บอมว่านะครับก็จะเป็นการที่นับคล้ายๆ e-sport นะครับคล้ายๆ e-sport นะครับถามว่าเฮ้ยทำไมพี่บอมพูดอย่างนั้นอ่ะ มันใช่เหรอพี่อะไรเงี้ยพี่บอมว่าเป็นไปได้สูงนะครับว่าใช่นะครับหนึ่งคิวหนึ่งคะแนนนะครับแล้วก็ที่หนึ่งก็สิบห้าคะแนนนะครับทุกคนจดไว้ก็ได้นะครับ ที่หนึ่งมันต้องจดเองเนาะพี่บอมว่านะครับที่หนึ่งเนี่ยสิบห้าคะแนนที่สองเนี่ย อาจจะสิบสองคะแนนนะครับอ่าแล้วก็หนึ่งคิวเท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับแหมพี่บอมว่าน่าจะใช่นะครับว่านับคะแนนน่าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า มันคล้ายๆอิงแบบว่าการแข่งขันอยู่แล้วเนาะก็ผมว่ามันอิงแบบนี้แน่นอนนะครับหรือว่าพี่บอมบอกว่ามันอิงแบบนี้แน่นอนนะพี่บอมว่าใช่นะครับการนับคะแนนพี่บอมว่าเป็นแบบนี้แน่นอนนะครับอ่านะครับหรือว่าทุกคนก็มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับตรงแบบว่าเข้ามาในหน้าเกมเนี่ยตรงเนี้ยนะครับเขาก็อธิบายไว้อยู่นะครับอ่าของพี่บอมเป็นปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ก็อ่านอ่านเข้าใจได้นะครับก็ประมาณนั้นนะครับทุกคนเนาะแต่ ถ้ามันผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับเดี๋ยวพี่บอมก็จะมาคอมเมนต์บอกให้ละกันนะครับว่ามันนับคะแนนอย่างนี้เนาะหลายๆคนอยากรู้นะครับแล้วก็จะแข่งวันที่แปดที่เก้านะครับอ่าแปด เก้านะครับรีบสมัครเด้อนะครับวันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะครับก็สมัครได้ หก เจ็ดนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับรีบสมัครเนาะแล้วก็ใครไม่ไปตี้นะครับก็เริ่มหาตี้กันได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันการเนอร์นะครับส่วนมากบอมก็เอาลูกแคนทั้งหมดเนาะเข้ามาเล่นนะครับอ่ะนะครับก็ประมาณนี้ครับอีกสามสิบหกชั่วโมงนะครับเล่นห้าแมตช์นะครับเนาะก็ อย่าลืมนะครับ แข่งวันไหนก็ได้นะครับแปดกับเก้าหรือเราจะเลือกแข่งวันไหนก็ได้เราจะแข่งแบบวันที่แปดก็ได้วันที่เก้าก็ได้แล้วแต่เรานะครับอ่าแล้วก็ แข่งเลยนะครับสิบเก้านาฬิกาจนถึงยี่สิบสามนาฬิกานะครับให้เวลาแข่งทั้งหมดเนี่ยเกือบห้าชั่วโมงนะครับก็ ลุยนะครับโนลุยเท่านั้นนะครับห้าแมตช์ก็ประมาณ กี่นาทีเองนะไม่ถึงชั่วโมงนะครับชั่วโมงนึงอ่ะอืม ก็ประมาณนั้นนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันเนาะผิดพลาดอะไรตรงไหนนะครับพี่บอมขออภัยด้วยนะครับเนาะการนับคะแนนเนี่ยพี่บอมยังไม่การันตีนะครับว่าแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่พี่บอมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะต้องเป็นแบบพี่บอมนะครับหนึ่งที่หนึ่งเนี่ย สิบห้าคะแนนที่สองเนี่ยสิบสองคะแนนนะครับนับตามการแข่งขันแน่นอนนะพี่บอมว่านะครับเนาะก็ รอดูกันนิดนึงนะครับว่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ยนะครับแต่ก็เพราะว่าใช่จริงๆนะครับก็รอดูกันได้เลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมใหม่เนี่ยเยอะมากมายนะครับตั้งแต่วันที่เก้านะครับจะมีแบบอะไรเยอะเดี๋ยวพี่รอพี่บอมลงคลิปเนาะก็พูดกันเนิ่นๆแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็จะมีทางด้านเติมรับกระเป๋าสองเก้าเก้านะครับเป็นกระเป๋าน้องช้างนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับก็แล้วก็เติมครบ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เนาะเป็นสะสมนะครับได้ ทางด้านชักโครกนะครับก็เติมสะสมกันไปนะครับประมาณนี้เลยนะครับอันอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ตารางกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวันที่เก้าสำคัญนะครับแบบว่าเราจะได้แบบว่า นี่เลยนะครับนะหลักๆเลยก็คือล็อกอินเนี่ยแหละได้แน่นอนนะครับนะแล้วก็ดีบัตรทั้งห้องได้แล้วนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับหลักๆเนี่ยนะครับอืม อันนี้ก็อย่าลืมเล่นนะครับวันที่เก้าได้คือแบบว่าเราสามารถแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้ได้นะครับวันที่เก้าเนาะเป็นชุดนะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับอืม ชุดน่ารักมากๆนะครับถามว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าพี่น่ารักจริงหรือเปล่านะครับผมจะใส่ให้ดูนะครับ อ่าน่ารักไหมนะครับโอ้โหหน้าจอเลยครับทุกคนอย่างน่ารักมากคนดูบอกเลยว่าชุด แจกฟรีเนี่ยน่ารักมากๆเนาะโอเคครับผมยังไงคลิปนี้ก็ปีประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ